แล้วจำกูได้ไหมสุมกุมอีจันเสือแดงนะสุมนักกาทั้งหลายแหละโดยจากค้นเสื้อบอกชัดเจนยศกษัตรานครวะยศงขามบ้านกูนะด้านซ้มเก่าแกรน่ะลาทุมไปพังลาดลุมแก้วลุกท่เคี่ยวกับบันนด้วยบันใจทำสุมไปอยลาดลุมแก้ววะทุมกุมอีจันทวะ จมขึ้นป่าใส่สมค่อยอ่อนเงินใในโูคดีสองข้ามโลอกรั้งที่หนึ่งรังที่สองเพระนจบดเยูซื่อกันให้กูตายแล้วกนสมค่เฮ็ดกันอีกกูว่อยากไป่าคนเพราะว่ามูกเป็นทหารอยค่ายประจักษ์แล้วก็ตีพงองอยูสก,กรนคก้นไล่หลายนะได้ชัดเจนนะ เราจะเก่าแล้วก็สุม่มมื่วเฮาเลยสองน,นิ้วได้มืมเนี่ยเหตุเกิดตอนตน,อออน,น,อนัเ้นนนบบเ,นหนเหตุงานอยู่ท,าาท,าาทาาีวีซื่อท่องเที่ยจังหวัดอุดรเรียนจบนันทบุรีของแท้เดี๋ยวจะแช่แบบลาดลุงแก้วนะถรักเท่ารัพท์เลยนะเหตุงานอยู่ธนาคารท่อกระสอเนี่ยนะวันอยู่สกลนครเลยสมราภลุงแก้วแล้วลกูมีจันเบอร์ออกมาเลยในแกงข้าวทอดนี่ย